ช่นเดิมครับในตอนเช้า เรามายืดเส้นยืดสายก่อนนะครับวันนี้ก็ต่อยมวยเบาๆเหมือนเดิม นะตอนเช้าจะเน้นแบบ แขน นะครับ ตอนเย็นค่อยขาแล้วกันนะ <laughs> เปลี่ยนตากันเจ็บครับเพราะว่าตอนนี้กล้ามเนื้อมันจะขึ้นแล้วมันจะเริ่ม เจ็บ มันจะเริ่มเจ็บนะทุกคน ดึงเข้าไปครับ ยืดก่อน ต้องยืดเส้นยืดสายก่อนก่อนจะ ออกกำลังกายนะครับอันนี้วินัยในการออกกำลังกายวันนี้ครับสู้เขา วันนี้ใส่กางเกงมวยด้วย โชว์ก่อนโชว์ก่อน อ่า การเชื่อมต่อช้าเราใส่เน็ต Wi-Fi เข้าไปด้วยสักครู่นะ อ่าอันนี้ใส่กางเกงมวยนะครับ อันนี้คือกางเกงมวยโอป้าเอง ข้างบนจะเป็นเสื้อกีฬาบาสสมัยไปแข่งอยู่ที่สกลนคร อันนี้ก็จะเป็นกางเกง ยืดนะครับยืดก่อน ยืดนะครับยืด ยืดหน้าขานะครับ ถ้ากางเกงมวยมันก็จะสั้นหน่อยนะครับ เพราะการเตะมวยมันก็ต้องเลิกขาขึ้นนะ ออกกำลังกายเรา เตรียมพร้อมครับ เรากำลังกายกันเถอะเรา กางเกงสั้นเลยวันนี้ มันจะมีเสียงทำงานบ้านหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้สร้างบ้านเนาะ เอา ถ้าพี่ไม่ใช่ อ๋อ ทุกคน มาเล่นอย่างอื่นต่อ
กินท่าเต้น จ้ะ โอ้ กินน้ำนี้ได้เหมือนกัน อยากกินอยากลงแต่ขายหน่อย
โอเคทุกคน หนึ่งร้อยเก้าครั้ง เลขสวยของเรา สควอตนะคะสควอต โอเค นี่เราได้หลายอย่างแล้วครับ แต่เรามาเพิ่มกันก่อน มีหลายชนิด ตอนออกกำลังกายมาเนี่ยรู้สึกว่า มันไม่เจ็บเส้นไม่ตึงเส้น แล้วก็กระฉับกระเฉงมากขึ้นครับ ปกติจะเฉยๆเปื่อยๆเพราะมันอ้วน ตอนนี้พอออกกำลังกายรู้สึกว่า มันดีขึ้นนะครับแล้วก็ ตอนนี้ปวดเนื้อปวดตัวก็แสดงว่ากล้ามเนื้อมันถูกทำลาย แล้วเดี๋ยวมันจะสร้างกล้ามเนื้อใหม่ขึ้นมา เราไม่ลืมหน้าแขนครับ ใช้การหายใจ ลึกๆเข้าออกไปด้วยนะครับ ตอนยกลงก็เป่าออก ตอนยกขึ้นก็สูดลึกๆครับ เป็นการช่วยบริหารปอดด้วยนะครับ ปอดแข็งแรง เพราะว่าเราหายใจเข้าหายใจออกได้เป็นจังหวะมากขึ้น ขยายกล้ามเนื้อปอดด้วยนะครับ การออกกำลังกายช่วยให้เราแข็งแรงแล้วก็มีสติมีสมาธิ มีความมั่นใจค่ะ อันนี้ ออกกำลังกายขาและแขนครับ จริงมันก็จะมี ท่า CrossFit หลายท่านะ มาเลย
ต้นไม้มันเปียก ตากผ้าเฉย
เปิดขึ้นมาเปียกว่าตัวฟ้าเล่นสงกรานต์ใจเย็นๆ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกท่าใน CrossFit นะครับ ก้มลงแล้วก็คล้ายๆกับไต่มันแมงมุม แล้วก็วิดพื้นลงไป เป็นท่า CrossFit ที่เราสามารถทำได้ที่บ้านแม้จะไม่มีอุปกรณ์นะครับ ท่า CrossFit ก็ทำให้ร่างกายเรา กระชับเร็วขึ้นนะแล้วก็เพิ่ม ความแข็งแรงส่วนต่างๆของร่างกายได้มากขึ้นนะนอกจาก weight training นะครับ โอป้าเคยเป็นเทรนเนอร์กีฬาแล้วครับ เขาเรียกว่า condition ในการสร้างนิสัยออกกำลังกายครับผม หายใจเข้าลึกๆไต่ลงไปไหมครับ วิดพื้น แล้วก็ไต่ คือไต่ไปแล้วก็ไต่กลับมานะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ไต่ไปแล้วก็ไต่ถอยกลับมา มันเพิ่มความแข็งแรงแขนด้วยนะครับ แล้วก็ มีเรื่องการทรงตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้ว เอาสิบครั้งนะครับตอนนี้เก้าแล้ว รอบสุดท้ายครับทุกคน จากนั้น เราก็จะ แทงยาวสั้นเนี่ย เสร็จแล้วครับการออกกำลังกายในวันนี้ นะก็ เป็นท่า crossfit ไปนะครับ สองสามท่าก็ยังดี เราสามารถที่จะ ทำได้ที่บ้านนะครับไม่ต้องมีอุปกรณ์ก็ได้ ก็อาจจะมีเสียงสร้างบ้านแทรกตลอดนะครับเพราะว่าเขาออกเหล็กเนาะ มันจะมีแต่เสียงสื่อๆในตอนที่โอปาฟัง ว่ามีเสียงฉันเลย มีแต่เสียงสื่อๆ เอาจริงนะ มีช่วงหนึ่งเส้นมันยึด นั่งงอขาไม่ได้ งอเข่าไม่ได้ ตอนนี้นั่งงอนั่งนั่งยองๆงอขาได้ แล้วก็ งอได้ปกติมันงอไม่ได้นะครับ เอออันนี้ดี แล้วเรายืดเส้นยืดสายครับ วันนี้ใส่กางเกงมาออกกำลังกายเลย อย่างน้อยเรามาเคลื่อนไหวร่างกายนะครับเพื่อ ให้ร่างกายมีความกระฉับกระเฉงไม่เอื่อยไม่เปื่อยไม่ ไม่สโลว์เลย เพราะฉะนั้น นี่ พึบพึบ เสร็จแล้วเราก็จะกินผัดหอยลายโลนึงนะครับ เน้นของอร่อย ผัดหอยลายนะอยู่อยู่ต่างจังหวัดหากินอะไรก็ง่ายนะครับ หัวเมืองใหญ่บางบางที่นะครับมันต้องออกไปซื้อไกลๆเนาะ ต่างจังหวัดนี่มัดทุกคน เมื่อวานก็เฮ็ดข้าวซอย วันนี้เป็นผัดหอยลาย อันนี้ดึงกล้ามกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับ บริหารไหล่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางบางคนเนี่ยทำไมตอน ตอนแก่มานะเส้นมันยึดคือมันไม่ได้เคลื่อนไหวเนาะ เส้นเอ็นกล้ามเนื้อเราเนี่ยถ้าเราไม่ได้เคลื่อนไหว มันก็จะเป็นพังผืดนะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายาม ขยับร่างกายบ้าง บอกตัวเอง นี่ก็จะเป็นท่าวอร์มเวลาป้าอยู่ยิมมวยเนาะเวลาต่อยมวยเสร็จเขาก็จะพา warm warm ประมาณสิบห้าที หา warm ก่อนแล้วก็ วอร์มหลังอย่างละสิบห้าที ต่อยประมาณชั่วโมงครึ่งถ้าเล่น CrossFit อีกก็ชั่วโมงหนึ่ง ก็ตีไปเลยครับสามชั่วโมงถ้าเราเล่นเต็มสูบนะ แต่ถ้าเล่นตามสูตรที่ป้าบอกเนาะ CrossFit ไอ้ cross CrossFit weight training แล้วก็ต่อยมวย เดือนหนึ่งน้ำหนักจะลดเร็วมากๆแต่นี่โอป้าก็ ทำที่บ้านเนาะแต่ถ้าไปยิมมวยมันก็จะถึกกว่านี้ นะโอป้าต้องเตรียมกำลังให้พร้อมก่อนก่อนที่จะไปยิมนะคะ ถ้ากำลังไม่พร้อมดิฉันย่าน slow เลย นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมกำลังนะเพราะว่าถ้าไปนู่นเนี่ย CrossFit เขาจะทำประมาณสี่ยกอย่าง สามถึงสี่ยกหมายถึงไอ้ตัวที่โอป้าทำเมื่อกี้มีแค่ประมาณสามสี่ท่าจริงๆเขาจะทำประมาณ หกเจ็ดท่า และประมาณสี่ยก อันนี้ทำแค่หนึ่งยกนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ถือว่าดีขึ้นนะทำได้หนึ่งยกก็ยกยกเยอะๆเนาะ คราวนี้มายืดเส้นยืดขา เดี๋ยวพอเราเริ่มที่จะ ควบคุม นะร่างกายได้ลูกควบคุมกำลังควบคุมปอดควบคุมหัวใจได้เราก็ค่อยเพิ่มยก เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะ เราสามารถทำให้ที่บ้านเราเนี่ยเป็นยิมได้นะครับทุกคนเพราะว่าบางคนเนี่ยทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมหรือว่าจังหวัดหลักหรือคอนโดไม่ได้มีเวลาไปฟิตเนสมากนะครับ บางทีเลิกงานก็ค่ำแล้วเนาะโดยเฉพาะคนกรุงเทพเนี่ยรถติดนะคะ คุณก็ทำที่บ้านได้ ไอ้ท่าที่โอป้าทำก่อนนี้ก็ก็ทำที่บ้านได้เลยนะครับ คุณอาจจะซื้อดัมเบลมาสักสองสามโลนะสำหรับคุณผู้หญิง ทำ squat ที่บ้านได้ อันนี้บริหาร กล้ามเนื้อขาให้ยืดหยุ่นนะครับ เกงมวยมันจะสั้นแบบนี้เหรอครับเออ อันนี้เหมือนเกงบาสเนาะที่ป้าใส่วันสองวันเนี่ยเกงบาส กางเกงมวยก็จะสั้นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราพาไปดูหอยลายสักครู่ เพื่อให้คนได้ ดื่มด่ำกับอาหาร เดี๋ยวพาคุณ แต่ว่า กลับกล้อง
เปิดฝา
มันกลับกล้องไงวะทุกคน เอาโอเค นี่ครับ ฉกท้ายด้วยหอยลาย นะ เราก็มีหอยลายโลนึงก็ไม่ใช่ว่าจะกินหมดโลนึงเนาะก็มีคนที่บ้านกินได้อยู่ นะครับนี่ ปิดได้ก่อนเดี๋ยวอีจิ้งจกมันมานะครับ ตอนนี้เขาทำบ้านอยู่เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ พอไปฟังแล้วสดย้อนหลังไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย ได้ยินแต่เสียงช่างออกเหล็ก อ่ะ วันนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์สดออกกำลังกาย challenge กันใหม่นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ